เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน เข้ามาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ ด้วยเสียงอันแหบแห้งมหาเสน่ห์ <laughs> เอ้า คนเสียงแหบเสียงแห้งนี่ เป็นเสน่ห์น่าฟังทุกคนแหละ ไม่ว่าจะเป็น สายันสัญญานักร้องลูกทุ่ง สิริพรอำไพพงษ์ <laughs> เนี่ยนะ เสียงแหบทั้งนั้น ดังทั่วประเทศ อาตมาก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เสียงแหบ เป็นปกติ ถ้าอากาศพลิกเพี้ยนเปลี่ยนไปนี่แหบเลย อ้าวคราวนี้ กล่าวถึงนี่แล้ว ขึ้นตอนใหม่ละตอนที่อัครสาวกบรรพชา ก็คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะออกบวชอ้าวแล้วได้อัครสาวกแล้ว แต่ว่าจะไปถึงตอนไหน อ่า แต่ว่าจะไปถึงตอนไหนนั้นก็ต้องไล่ไปตามบริบทนะที่พระพุทธองค์เสด็จไปประทับอยู่ณที่ใดสถานที่ใดมีเหตุการณ์อะไรกับใคร ก็ต้องไล่ตามกันไป ไล่ตามกันไปเรื่อยๆ อืม เริ่มต้นจากอะไรดี เริ่มต้นตรงที่ ชาวราชคฤห์ แห่ดูพระบรมศาสดาในสวนลัทธิวัน ทำให้ เสด็จเข้าไปเสวยพระ เสวยในพระนครไม่ได้ ก็หมายถึงว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ได้ทูลอาราธนาเชิญได้กราบทูลอาราธนาเชิญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งสาวกก็คือกลุ่มของชฎิลเนี่ย ไปฉันภัตตาหารในใน ใน ในพระราชวัง ที่พระองค์จะตัดเตรียมถวายอาหาร ก็ปรากฏว่าชาวเมืองนี่โอ้โห ไอ้ที่เคยเห็นแล้วก็ยังดูไม่อิ่มใจไม่จุใจ ไอ้ที่ยังไม่เห็นก็ อยากจะเห็นสิริรูปงามของ ของ พระผู้มีพระภาค ก็เดินออกจากพระนครมาเนี่ย ประมาณ สิบแปดโกฏอะนะ <laughs> เดินกันมาสิบแปดโกฏจนถึงสาม จนถึงสามคาพายุ เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคาพายุนี่เดี๋ยวต้องไปเปิดดูว่าคาพายุนี่กี่กิโล ถ้าประมาณการก็เอา อย่างอย่างอาตมาประมาณการก็ สักสามกิโลก็แล้วกันยกตัวอย่างสามกิโล ฝูงชนเนี่ย ยังไม่พ้นขอบเขตพระราชวังเลยพระนครเลยนะ เดินมาสามกิโลแล้วหัวมาถึงสามกิโลแล้วหางยังอยู่โน่นนะยังไม่สุดเลยยังออกมาไม่หมดเลย จากจากพระนคร ดูสิว่า ผู้คนมากมายขนาดไหนสมัยนั้น เราอาจจะว่าโอ้ผู้คนสมัยนั้นจะมีมากมายอะไรกันนักหนานะ ดูแต่อยุธยาสุโขทัยเราดิ สมัยก่อนก็มีคนไม่หนาแน่น เท่านั้นแต่ว่า เออ จะว่าไม่หนาแน่นแต่ว่า <coughs> ประชากร ของชมพูทวีปของอินเดียในสมัยนั้นเขาเยอะนะ มีคนเยอะมาก อย่างเช่นที่เมือง มลกษัตริย์เนี่ยที่พระพุทธองค์ไปปรินิพพานเนี่ยอดีตนี่นะ เพราะพระอานนท์บอกกล่าวบอกว่าโอ้พระพุทธเจ้าข้า จะมาปรินิพพานอะไรในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ทำไมไม่ไปปรินิพพานที่ราชคฤห์หรือว่า เมืองใหญ่ๆโน่นเล่าเนี่ยก็กราบทูล แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่า มลกษัตริย์อันนี้เมื่อก่อนไม่ใช่เมืองเล็ก เป็นเมืองที่ใหญ่โตมโหฬารมาก มีเสียงประโคมขับดนตรีทั้งกลางวันและกลางคืนนะ ไม่มีวันหลับไหลเหมือนก็เหมือนอย่างกับกรุงเทพของเรากรุงเทพของเราทุกวันนี้แหละ นะไม่มีวันหลับไหล แสงสว่างทั้งคืนทั้งวัน ไอ้พวกที่มีอาชีพกลางคืนก็พอรุ่งแจ้งแสงทองก็เข้าบ้าน ไอ้พวกที่ มีอาชีพกลางวันก็ ออกมาทำมาหากินกันตอนกลางวันสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนี่ยนี่คือลักษณะมันจะก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือเนี่ย พระนครน่ะเนี่ยพระนคร พระนครหลวง เดือดร้อนเลย เข้า เข้าสู่อุทยาน เข้าสู่อุทยานไม่ได้ เพราะผู้คนมันหนาแน่น เอ๊เห็นท่าว่าจะได้อดเสวยพระพระกยาหารแน่ๆแท้เลย โน่นสัญลักษณ์ของ ความมีเหตุเพศภัยอยู่ณเบื้องล่างเนี่ย จะต้องสะเทือนถึง เจ้าแห่งสวรรค์ ก็คือพระอินทร์น่ะ <laughs> ถ้าจะมีเหตุอะไรอยู่เบื้องล่างนี่มีอะไร ที่ จะเป็นเพศเป็นภัยหรือว่า จะเกิดเหตุอะไรกับบุคคลสำคัญ กับผู้มีบุญเนี่ย อาจของพระอินทร์นี่จะต้องร้อนขึ้นมาทันที <laughs> จะต้องแข็งกระด้างร้อนขึ้นมาทันทีเลย ก็จำต้องส่องทิพยเนตร ให้แจ้งเหตุถึงเพศภัยในเบื้องล่างว่าเป็นอะไร ก็ทราบว่าอ๋อ บัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเข้าสวน อาจจะเข้า สวนลัทธิวัน สวนลัทธิวันอุทยาน เพื่อที่จะเข้าไปเสวยพระกยาหารตามที่พระเจ้าพิมพิสาร ได้ กราบทูลอาราธนาเชิญแต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะผู้คนมันหนาแน่นมาก นั่งจ้องมองไม่กระพริบตานะดูให้อิ่มตาดูให้จุใจที่ดูแล้วก็ไม่อิ่มใจ ไม่จุใจที่ยังไม่ได้มาก็ดู กันใหญ่นะ ไม่มองพระภิกษุสงฆ์สาวกเลยนะ มองแต่พระพุทธองค์อย่างเดียวอ่ะ มองแต่พระพุทธองค์อย่างเดียว พระอินทร์ก็ทราบแล้วก็จำแรงแปลงร่างมาเป็น เทพบุตรรูปงาม เป็นเทพบุตรรูปงามเพื่อที่จะ เปิดทางให้กับ พระผู้มีพระภาคได้เดินเข้าไปสู่ ลัทธิวัน สวนลัทธิวัน ลงมาก็ประกาศพระคุณสรรเสริญ ของพระพุทธองค์เดินนำหน้าแหวกทางเข้าไปเนี่ยนะ แหวกทางเข้าไปประกาศคุณสรรเสริญผู้คน เห็นก็ว่าเอ๊หนุ่มรูปงามคนนี้นี่ มานพหนุ่มรูปงามคนนี้เป็นลูกเต้าเหล่าใคร ไม่เคยเห็นมาแต่การก่อนนะ มาอย่างไรกันเนี่ยมาปรากฏอย่างไรบ้านช่องอยู่ที่ไหนนะ จึงได้มาอย่างนี้ก็ประกาศพุทธ ก็พระพุทธองค์ พระอินทร์ก็ประกาศบอกว่า พระสัพพัญญูผู้มีอานุภาพมาก ผู้ที่ บำเพ็ญเพียรตนเพื่อเอาชนะกิเลส ตรัสเป็นพระ ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แล้วข้าพระเจ้าก็คือ เป็นผู้รับใช้ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นประกาศบอกไปอย่างนี้นะ ก็คือ มุตโตกล่าวคำภาษาบาลีเขาว่า มุตโตมุตเตหิสหปุราณชิตะชิติเลหิ พระผู้มีพระเจ้าภาคเจ้าเป็นผู้มีสิริวัลอนดงามเนี่ย บำเพ็ญเพียรบารมีมามี อานุภาพมากอย่างนี้เราก็เป็นบริจา เป็นข้ารับใช้ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระราชาถวายพัดและแล้วถวายป่าไผ่ เป็นอารามแรกในพระศาสนา พระพุทธเจ้าทรงรับแล้วเกิดแผ่นดินไหว อ้าว โอ้โห แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่น รองรับ อ่า เหมือนกับว่าเป็นการรับรู้สาซองสาธุการ ให้ทราบว่า ป่าไผ่เนี่ยป่าไผ่ เวรุวันเนี่ย จะได้เป็นอารามแรก เป็นอารามแรกของพระพุทธศาสนา ก็แสดงความยินดีปรีดา แซ่ซ้องสาธุการโดยการทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ทุกครั้งที่เคยรับอะไรมาเมื่อก่อนนี้นะ รับ ไม่ไม่ปรากฏว่าแผ่นดินไหวนะนอกจากว่า ตอนที่ทำ ทำผ้า อสุภะนั้นมีแผ่นดินไหวถึงเก้าครั้งนะ มีแผ่นดินไหวถึงเก้าครั้งในทุกๆอิริยาบถที่ทำมาขุดสระนี่ก็แผ่นดินไหวพระอินทร์มาขุดสระให้ก็แผ่นดินไหว ทรงซักผ้าเองก็แผ่นดินไหวอะไรเงี้ยนะถึงเก้า เก้าครั้ง แต่การถวาย ที่ผ่านๆมามีอะไรบ้าง อืม จำไม่ได้แล้วเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันจำได้ <laughs> โอ้ยแต่จำได้ในป่านนี้ปเรียนไปแล้ว <laughs> เอาวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ ถึงถวายภัตตาหารแล้ว ก็ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีก็ไปแล้วก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร